ช่องของคุณได้หลายวิธี เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะทักทายนะคะ แวะทักทายช่วงตอนเช้าและเข้ามาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเนาะค่ะ ชมบรรยากาศการทำงานของช่างเทิดและช่างศักดิ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อ่า น้องตั้นก็ไม่ได้ลงคลิปมา สี่ห้าวันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลย วันนี้ก็เลยขึ้นมาไลฟ์สดพูดคุยนะคะ พูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวน้องตั้นจะกลับกล้องหลังให้ได้รับชมการทำงานของช่างเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็มาถึงหน้างานก็ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวนะคะ อ่า ตอนนี้ก็สี่โมงเช้าเกือบครึ่งแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเผื่อจะมาถึงหน้างานก็แวะดูนะคะ แวะดู แวะดูงานอีกที่นะคะเนาะ ก็ช่วงนี้ก็งานก็เริ่มเข้าแล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็แวะดูงานอีกที่เนาะค่ะเนาะ ก็แวะเตรียมความ ความพร้อมของหน้างานเนาะค่ะ ว่าจะสั่งของมีอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะ ก็สั่งของแวะสั่งของแล้วเรียบร้อย ค่ะแวะสั่งของแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องตั้นกลับกลับกล้องหลังให้ชมบรรยากาศนะคะช่างเทิด ทำงานเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็ลุยงานรั้วนะคะลุยงานรั้ว อ่าเดี๋ยวน้องตั้นไปให้ชมงานรั้วนะคะไปดูงานด้านรั้วฝีมือของทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ช่างเทิดก็ ลุยหน้างานก็เพื่ออันนี้ก็ติดฟุกเนาะค่ะติดฟุกจะติดเสาติดตะข่ายเนาะ ส่วนงานรั้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูฝีมือการทำรั้วของช่างเทิดค่ะ <coughs> นี่ค่ะงานรั้ว ก็เสร็จแล้ว นะคะ มาตรฐานได้เลย ก็เหลือ ติดเสานะคะในด้านนู้น ค่ะวันนี้ก็มา สองช่างเนาะค่ะช่างศักดิ์กับช่างเทิดลุยงานค่ะวันนี้ลุยงานกว่าจะมาถึงหน้างานได้ก็ สี่โมงครึ่ง จนว่าสวยดิ จนว่าสวย <laughs> จนว่าสายนะคะเนาะ อ๋อเจ้าค่ะ อ่าจนว่าสาย อ่า
เอาสร้างสครับแต่บอกว่าน้องสร้างเถิด
สร้างศักดิ์ค่ะ
มาบวบ
ป้าเอาอะไรมาขาย
อันไม่เจ้าอะไร
อ๋อมาบวบ
มาบวบก็อันนี้แหละอ๋อ
จ้า จ้า เอามาเดี๋ยวหนูไปอันนั้นให้
เออเอาของอันอันนี้
จักบาทมาบวบนะ
อันห้าสิบบาท
จ้า
นะเพราะว่ามันของแย่อ๋อ
อ่า
เอามาขายให้เรา
จ้าจ้า
มันขึ้นล่างหอดเฮือนเรา
โอเค นี่ค่ะ รับรับจ็อบขายผักนำ <laughs> รับจ็อบขายผัก <laughs> อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่วินัย พี่หรือเปล่านะคะ พี่วินัยบุตร สวัสดีนะคะ
หัวเราผัก งามว่ะ
งามบ่ป้า
นะ
ป้าสาวป่ะนี่ รีบไหม
กาวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยว
เออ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 ก็ไปขายก่อนเดี๋ยวจะมาก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวจะมาเอา
อ๋อ
เออ
ป้าสิเฮาเมื่อบ่นี่
เออถึงเมื่อก่อน
อ๋อจ้ะได้เอามาอีบ่นี่
มาซื้อนม
อ่ะ อ๋อ
ซื้อนม เพราะว่าสั่งทางออนไลน์แล้ว
อ๋อ
ของมามื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้มันหมดแล้วนะต้องได้ซื้อ
ถ้ามีฟ้าวกับท่าอยู่นี่เดี๋ยวลงไปขายแป๊บนึง
กลาง โอเคอยู่
อ่ะนั่งนั่งรอก็ได้
เออ เอาถ่ายก่อนก็ได้
หึ หนูไลฟ์สด
อืมอ๋อไลฟ์สดบอก
จ้ะ
อ๋อเออเออเออ
หนูไลฟ์สด
เป็นได้ได้หรอบอก อันนั้น สะสม
อันใด
อันนั้นแหละ
กำลัง
บอกสะสมไปเรื่อยๆเนาะ
ตอนนี้เก็บเหรียญ <laughs>
เป็นเป็นคนลาวเขาเฮ็ดเขา ได้เทื่อละสองสามพันเขาก็โอเคอยู่ได้เขา
อืมจ้ะ
เดี๋ยวนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียนทาง YouTube เนาะเอ้ยทางอันนั้นทาง
อืม
ทางเฟซ
อืมจ้ะแมน
เฟซก็ได้
แมน
ย่ายให้บ่เป็นที่หลัง
<laughs> นันทิตา
เฮ็ดเป็นก็อยาก
สวัสดีจ้าคุณนันทิตา นันทิตา ตาลายแล้ว <laughs> ตาลาย อันนี้รับจ็อบนะคะ รับจ็อบ รับจ็อบขายผัก
แม่ค้าขายผัก
แม่ค้าขายผัก
แต่ก่อนไอ้ลุงไปขายให้ กิน ปลาแล้วเห็นเจ้าปลาแล้ว เขาถามหาว่าบ่มีเวลาไปหยิบแล้วว่า
อืม
เฮ็ดบาปเราเด้
เพิ่งขึ้นไลฟ์เมื่อกี้นี้ <laughs>
อืมโอ้ ได้ลูก เดี๋ยวรอบบ่ายย่ามากก็ได้
จ้ะ
ไป นั่น
เมื่อวานนี้ ป้าว่าเสียวมาหนูก็ท่าอยู่
โอ้ยบ่มีเวลาฮอดเก็บเลย
บ่
เออว่าอายุเขาตั้งต้องขาแน่ๆว่า ไปฮอดจักเป็นยัง
โอ้นี่เราเหมียวบ่นี่
งานหลายบ่ได้
มาบวบ
ไม่ได้ละงานหลาย
นี่ค่ะ ดูการทำงานของช่างไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำงาน
เออ ลูกส่งเงินมาให้กูมันไปซื้อปลาเอามันจะได้ตัวเดียวใด ไปตีละ
พี่นาซื้อบวบไหมมาซ่าน มีมะบวบมาขาย <laughs> มะบวบ จ้า นี่ค่ะ นี่ก็คือตั้งเสาเนาะ ตั้งเสายึด ยึด หยดป้าสู้ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะ จ้างามเด้อ โฆษณา <laughs> โอ้ โอ้ ถุงละห้าสิบบาท อันนี้ก็ถุงละสิบบาทค่ะ ป้าใช่ไหม มาแปบถุงละสิบหรือถุงเท่าเลยนี่ มาป้า มาอันนี้ถุงเท่าเลยมาแปบนี่ จ้ะ ตอนนี้ ขายผักรับจ็อบขายผักนะคะ <laughs> รับจ็อบขายผัก อันนี้ถุงละสิบบาท อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ห้าสิบเนี่ย มาบวบอ่ะนะ
อืม
คักแท้อ่อนแท้เด้
เออเดี๋ยวไปเพิ่มไม่ถาแกงไปวัด
อันนี้ถุงละสิบบาท ไปซุป
ไปวัด
สิบบาทไปซื้อแท้
กินสุด
เรามาค่อยขายเถอะ
กินไม่ได้อืม กินไม่ได้ที่สุด พี่ลำไห้อยู่แฟนติสเป็น
<coughs> นี่ค่ะ
เยแฟนติสเป็นที่หันนะเอามาบอก
ค่ะ ผัก ผัดประเสบก็
เอาไปเฮ้ยไม่ถาแกงไปวัด
อ่า ผัดก็อร่อย
หืม ทอนอยู่ละมา
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีเหรียญสิบ มีเหรียญเหรียญบ่ล่ะ อ่าหก
เฮ้ย พอดี
อ่าขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ก็จะไปขายให้เราก่อน
ค่ะ
นี่ได้ขายบวบแล้วห้าสิบบาทนะคะ เหลือสี่ถุง <laughs> เอาป้า ได้ขายบวบ ห้าสิบ บวบห้าสิบ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูไปขายดูพวก
เออเออบ่เป็นหยัง
อ่า นี่ค่ะดูการทำงานของช่างเนาะค่ะ นี่ ก็ ตั้งเสาค่ะ ตั้งเสาเพื่อจะยิงตะข่ายยึดกับ เสาเล็กเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปมาสี่วันแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เลยแวะมาพูดคุย มาเว้ามาคุยกันม่วนๆเนาะค่ะ แวะเข้ามาเด้อจ้ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจทีมงานช่างเทิดด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างเก็บเหรียญ <laughs> เก็บเหรียญจ้ะเก็บเหรียญ อ่า มันเผลองวกคักแท้ เรียบบน เออนะเออไอ้ปะนี้อ้อหมดงามได้ล่ะ เทปูนแม่นบ่มองนั่นน่ะ เทปูนบ่ อ๋อเอ็ดเป็นร่องน้ำลงไปบ่
บ่ได้ไปหยังแต่ว่า
เออ เทปูนลงมากับเบิ่งคือสะอาดเนาะ ร่องนี้พร้อมเลย นี่บ่ มองนี่เด้นี่
ไม่ถ้าเราจะเรียกกันผมว่ากัน ขาดตัวนั้นมากกัน
เออเราบ่เทมองนี่พร้อม
ที่ไหน
เพื่อน้ำไหลลง
อ่าบ่ อันไอ้นะ ตรงนี้ด้วยเนาะ แม่นบ่ ที่ว่าเทน่ะ นี่ โอ้รบกวนการกินข้าวอยู่ <laughs> บ่
ไอ้กินแล้วเดี๋ยว ออกผลไม้ให้ผม
อ๋อ
อยู่กับจี้หนังหัวแบบ
อ๋อตรงข้างข้างหินเหรอ
แม่นแม่นนี่มองมองมองนี่แหม
ไม่ต้องเทก็ได้มั้ง
บ่ อ๋อ
เออ
จ้า
มันพอดีแล้วมันกอง ขี้เงาขี้ยุง
อ่าโอเค
ได้เลยไม่ต้องไม่
จ้าโอเค
เออเอาแค่ตรงนั้นแหละเออเดี๋ยวมันสลบเลยมาแล้วนะอืม
จ้า อืม
มันแม่นเผลอแล้วเดี๋ยวกระถางมันมาไม่ได้ปัญหา
อืม
มันงอก
<laughs>
มันจะเหมือนบ้านนู้นอ่ะ
อ๋อ งอกเอาไปเต็กบ่
เราจะพยายามไม่ให้เหมือน
อืม
นี่ว่าเอานี่อัน
งานมันงอกอยู่แล้ว
อะไร
วันนี้นะเจ๊ก็เท่าเลย
ครับ แล้วเขาก็เอากระถางมาตั้ง
อืม
ล้ำไปเลยเลยแล้วเขาก็ขาย
กว่าอะไร
รักดอที่มันซื้อ
โอ้จะได้น่าเกลืออยู่บ่
ไว
สิขายเหอะ
เอาได้แล้วนะเกิดนั่น
<laughs>
เอาอีกว่าครับ
เอาก็ได้ของเจ้าของ
เอาอีอยู่บ่ สิขายเหอะนะ
วงเล็บ
เราไปซีติ
อันเดียวพายางนะแม่นหมดเลย
ได้นาเกินเนี่ยไม่เคยเห็นนาเกินไปชมเด้อแล้วกันมึงจักจะมึงเลยแล้ว
แรงเงา จาก
ขี่ไปก็สิว่าอันนี้ก็ของค่อยอันนี้ของค่อยอะนะ
ใช่ควรเออแค่ควร
เออ
ไปหาเจรอนมาที่เอาเบิด
เดี๋ยวสิเมื่อเอาใส่ยางนี่นี่
เออได้เลยเอามาเอาเอาเบิดเลย
แล้วลุกเมื่อเมื่อลบต้นไหนพร้อม
เอาไปไว้เอาเบิดเลย
น้ำมันเครื่อง
เอาไปเบิดทั้งถังเลยไป
ปะอาทางนาแซวพอเราเอสเต่ารู้ว่า
น้ำมันเครื่อง
เตาเผาเตาย่างโอ้ยเตาน้ำมันอันนี้สิไปเฮ็ดนั่นเลยเนาะ
อ่า
ไอ้มันแค่หยาเด้อ
เผาทาน
เอ็ดมาพอแห้งแล้ว อู้
เอานี้ไงเธอเดียวปูนไปละ เอาไปนั่งในห้องน้ำ
พอเราไปแล้วพอเราไปแล้ว เราไปแล้วไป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  เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนอืมไปขายผักก่อนแป๊บหนึ่งค่ะบ๊ายบายค่ะ